มันจะแห้งไม่ลง
ให้ดูชิม หวานมากเลยเพื่อนๆ
ปล่อยหน่อยดิ ปล่อยดิปล่อยดิ
เอาตื้อตีปอตื้อปอ หวานมากเลยเพื่อน
โอ้ลมแรงมากเลยครับพี่น้อง
<laughs> ลูกใหญ่เนี่ยเป็น
เอามาเฉะดิ
นี่ เจ้าของสวนก็บอกให้ชิม ไม่ได้ใต้ตี
อู้ลมมาแต่ไหนนี่พี่น้อง
เอาอันใหญ่เอานั้นหนาวเลย
เอา
นี่นะ ใต้
อื
เนื้อเยอะ
อร่อย
เนื้อเยอะ
ในกานี่ก็ได้ไปนะเอาไปให้ก็กินก็ได้นะ ไม่ได้จังไรเอาได้
เอากิน
เอาแต่กาไปจิ้มแล้ว
ขอบคุณมากนี่บอกว่าให้ไปเวลาขายจะได้ไปชิมด้วย
นั่นเอาตานี่
นี่เจ้าของสวนเจ้าของสวน
เรารับประกันว่านถูกเม็ด
<laughs>
ปั้นถูกนะ
อะไรปันนี้เปรี้ยวไหม
ว่านถูกหยอ
ลูกค้าเลย
มีโฮมสเตย์ด้วยนะ
ชอบลูกใหญ่ๆหวาน
มีลองแกงกันใช่ไหมทีนี้ครับ
คนละปั้นคนละปั้น
มาโปรโมทการ
เนี่ยนี่
นี่ปันอะไร
ท่องเที่ยว
ช่วงลุงเงินจะเอาเด็ก
มีล่องแก่งด้วย
ใน เครือก็ตำกัน
ม
นี่จะอะไรอินโด
ีในเครือญาติก็มี
อยู่
สาย
ล่องแก่ง
ใกล้เคียง
สลัดอินโดของลุงนู่นเลยลุง
มีโฮมสเตย์เพื่อนๆ ถ้ามาเที่ยว
นี่ปั้นเงิน
ไปใกล้กัน
พัทลุง
พุ่งก็อยากเงินพุ่ง
อยากกินเลย
ฮะ
ไม่ใช่ทุกวันนี้อันนี้อยากกินอย่างเปรี้ยวอันนี้
อ๋อว่าทำไมที่มันไม่เหมือนกันนะ
อยากกินเปรี้ยวๆ
เนี่ยบอกกันนะเนี่ยนะอันนี้ก็ป้าไปตำไม่รู้ต้นหมาก
อ๋อ
สลัดใช่ไหมสลัด
ดัดน้ำปลา
นี่อันนี้ก็เปรี้ยว
อ๋อ
ตำแบบว่าสลัดไอ้นู่นนะ
มันจะเปรี้ยวอะ
เนี่ยกินเลย
ไอ้
เนี่ยค่ะของคุณลุงจะไปเอามาวันก่อน
นะครับนะครับ
อ๋อ
ประมาณนี้
กินไหม
โอ้เยอะแยะ
เนี่ยค่ะ นี่ใจอุ่นแดงแกหนู40 บาทคือหนูซื้อในน้ำก็สีเต้านี่แต่เกณฑ์ก็คือ เลยใช่ราคาปกติของแกเลย
นี่เห็นไหมหลายเก่งเลยหลายเก่งเลยพามาเดี๋ยวไปจำหน่ายเพื่อนๆมาถึงสวนเลยวันนี้
นั่นนะแกให้แก ไปใกล้ไปหนูได้หนูสั่ง150 วันนี้ถึงได้ไป 80
วันหยุด นี่เดี๋ยวเกตบอกให้เดี๋ยวให้ลูกค้าให้นี่เก่งนี้ไม่คิดตังค์นะเพื่อนๆเจ้าของสวนใจดี
ไอ้นี่กินได้ไหม
<laughs> ไม่คิดตังค์เวลา
เอาอีกจิ้มดูให้หนึ่ง
ลูกค้าไปชิม
ลองจิ้ม
มันเปรี้ยวเปรี้ยวนะแต่ว่า
แบบนี้มันเปรี้ยว
อันนี้เขาเอาไปท
จบมันอมเปรี้ยว
เพื่อนๆ ทำ
ำอันนี้เขาเอาไปทำ พวก
น้ำปลาหวานพริก
น้ำปลาว่าน
นึกว่า
น้ำปลา
ไปทำไอ้นู่น
มันไม่เปรี้ยวมา
แต่แบบนี้แบบหวานเพื่อนๆอันนี้ไปตำน้ำพริกก็อร่อยนะเปรี้ยวๆเนี่ยตำน้ำพริกหรือต้มข่า
แล้วถ้าเปรี้ยวมาด้วย
อร่อยแก้วนี่เขาใส่สลัดนี่
อะไรพวกเนี้ย มันคล้ายๆกับละกำแต่มันเป็นลูกผสมอันนี้
ใจ
เขามาผสมดอก
ใส่แบบนี้เหรอแต่มันยัง
เขามีสูตรแต่เพื่อนๆผสมดอก
เนี่ยมันจะมีคอเรียมันเป็นหัวดำเลย
ผสมดอกให้ มันรสชาติออกหวานหรือว่าเขาผสมกันแบบไอ้รสชาติแบบหวานอมเปรี้ยว
ย่างเลย
แต่ผมชอบทานแบบหวานอมเปรี้ยว
เป็นปะเนียนะ
สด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 นะครับ ฝากด้วยนะครับช่องหมวดทองแดงนะครับ วิถีบ้านๆนะครับ พาเที่ยวชมสวน พาเที่ยวชมตัดปงตัดปาล์มเนี่ยเรามาดูวิธีปลูกสละกันนะครับต้องอยู่ป่าสมบูรณ์
อีกปั่นหนึ่งลองกินเลย
นะครับ ปั่นนี้ไหมปั่นเปรี้ยววะ
อ๋อ เนี่ยปั่นเปรี้ยว
โอ้ว่าลูกใหญ่นะนี่ อันนี้พันลูกใหญ่ลูกโต
กินดู เปรี้ยว
แต่ผมชอบรสชาตินี่มันอมเปรี้ยวๆอมหวานเนี่ย
ส่วนใหญ่เด็กลูกกาจะกินอะไรดูเลย
อืม
อันนี้ตั้งใจยัง พอไปสักนิดนะ
ปากก็ เออเดี๋ยวไปจังอีกดิ
อืม
เราไปรับมันป่าว่านใกล้บนนี่
ครับมีหลายทีนี้รู้สวนแล้วเดี๋ยวไปขายจำ มารับไปจำหน่ายเพื่อนๆนะครับ
เรียนทำโดนของ
ฝากติดตามช่องหมวดทองแดงด้วยนะครับเดี๋ยวมีคลิปดีๆ
อาชีพเลย
นะครับ
มีทำอาชีพ
นี่ลูกบ่าว <laughs> นะครับสวัสดีครับ
ใช่ วันนั้นช่วงนั้นแค่